มีคนถามเข้ามากันเยอะนะครับว่า ธุรกิจเครือข่ายนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า Multi Level Marketing หรือ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ย มันดีหรือไม่ดีกันแน่ นะครับ มีหลายคนพูดไปคนละคนละมุมคนละทิศละทางกันนะครับ จริงๆนะครับ ถ้าคนรู้จริงเนี่ยนะครับ อย่าเอาแค่รู้จักเอาเอารู้จริงด้วยนะครับว่า ผมอยากจะอธิบายนะครับ ให้ให้เคลียร์ๆแบบนี้ก็คือว่า ให้เราแยกออกก่อนนะครับ ระหว่างระหว่างการตลาดกับในเรื่องของบริษัทหรือคนมาทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตลาดนะครับ มันเอามุมของการตลาดก่อนนะครับ มุมของการตลาดเนี่ยการตลาดมันก็จะมีการตลาดชั้นเดียวหรือ สองสาม ชั้นหรือหลายชั้นนะครับ หรือการตลาดที่แบบ เขาเรียกว่าการตลาดไม่มี limit ของชั้นนะครับ ซึ่งธุรกิจเครือข่ายนะครับ มันก็คือการตลาดที่มันมีเขาเรียกว่ารายได้ไม่จำกัดชั้นก็คือ infinity ตามภาษาคณิตศาสตร์นะครับเขาเรียกว่าการตลาดแบบหลายชั้นนะครับ อันนี้นะครับคือความสวยงามของการตลาดแบบนี้หรือกฎของตัวเลขเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่ชัดเจนสวยงามอยู่แล้วนะครับ สามารถสร้างความสำเร็จได้แบบ เขาเรียกอะไรครับ แบบไร้ขีดจำกัดอยู่แล้ว อันนี้เราต้องแยกออกก่อนนะ การตลาดมันดีอยู่แล้ว นะครับ มันน่าทำอยู่แล้วอ่ะพูดง่ายๆนะครับ แต่ในเรื่องของเราจะเลือกบริษัทแบบไหนล่ะเนี่ยคือตัวสำคัญเลยนะครับว่า คือแล้วแล้วหลายคนก็ถามว่าเออแล้วจะเลือกบริษัทแบบไหนล่ะอยากทำแล้วอ่าคนที่อยากทำเนี่ยก็คือธุรกิจแบบนี้มันดีอยู่แล้วแหละทำให้คนเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เราเห็นอยู่แล้วคนสำเร็จนะคนสำเร็จเยอะแยะนะครับ แล้วคนไม่สำเร็จก็มีเหมือนกันเยอะแยะเหมือนกันนะครับว่า แล้วมันต่างกันตรงไหนเนี่ยตรงเนี้ยมันมันขึ้นอยู่กับคนมากกว่านะครับ ว่าคนสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยนะครับคนสำเร็จเขาก็จะพูดแต่มุมของสำเร็จ แต่คนไม่สำเร็จก็จะพูดแต่มุมของไม่สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมุมที่สองที่ผมอยากแยกให้ชัดสำหรับคนที่อยากจะทำก็คือว่า บริษัทที่เราจะเลือกครับ เราต้องเลือกบริษัทแบบไหนครับ ก็คือหนึ่งแหละหลัก ๆ เลยนะครับ ก็ต้องเลือกบริษัทที่ ที่มีการจดทะเบียนถูกต้องนะครับ กับสคบหรือสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค นะครับ แล้วก็ มีสถาบันรับรองนะครับ อย่างเช่นสสมาคมอุตสาหกรรมขายตรงไทยอย่างเงี้ยครับ และที่สำคัญก็คือบริษัทนั้นนะครับ เราก็ต้องไปดูว่าบริษัทนั้นนะครับมีมีโรงงานผลิตไหม หรือจริงๆสำคัญจริงๆก็คือจุดกำเนิดบริษัท หรือผู้ให้กำเนิดบริษัทนะครับ คือคนคนนั้นก็คือเป็นคนที่ร่ำรวยจริงไหมนะครับ หรือเป็นคนที่แบบ ไม่มีต้นทุนสายป่านยาว มันก็เสี่ยงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผลิตภัณฑ์ของบริษัทนั้นนะครับ ได้มาตรฐานจริงไหม มันตอบโจทย์ผู้คนและแก้ปัญหาให้ผู้คนได้ได้จริงไหม มีมาตรฐานรับรองอะไรจริงไหม นะครับ มีโรงงานผลิตที่ชัดเจนจริงไหม นะครับ และมากกว่านั้นก็คือในเรื่องของแผนรายได้และระบบส่งเสริม นะที่เราต้องมาวิเคราะห์กันให้ละเอียดนะครับ ว่าบริษัทที่น่าทำครับ มันจะต้องเป็นบริษัทแบบไหนกันแน่ แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จได้ครับ